เอ้าเขาเปิดตัวไปแล้วไม่ใช่หรอ
เอาแล้วอุ้ยเรามาเปิดให้เขาเหรอ
โป๊ะแล้วหนึ่ง
เอ้าเขาไม่ได้เปิดตัวหรอ
ไม่รู้แต่ว่าตอนนั้นงานแต่งมันผ่านมาแล้วภาพมาแบบคนโฟกัสคู่เราว่าพี่กับเก้าอะไรยังไงเออ
เรื่องมันก็นานมาแล้วนะแก
ไม่เจอแกไง ก็เลยแบบ
เขาโสดหรอเช็คข่าวดีหรือยัง
ก็ ณตอนนั้น
ตอนนั้นเช็คข่าวหรือยัง
ไม่รู้
คุณผู้ชมอัปเดตข่าวต่อไปกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับคู่นี้ต้องบอกว่าเป็นคู่เพื่อนนะคะถึงจะผ่านไปนานแค่ไหนนะต้องบอกว่าคู่นี้ก็ยังมีการแบบว่าแอบเซาะแอบแจ๊ะแบบว่าแอบแบบจิกๆกันนิดนึงนะคะคุณเก้าสุภัสสราค่ะพูดถึงคุณพีชนะคะบอกว่ารับรู้มาบ้างนะว่าพีชเนี่ยมีแฟนแล้วนะเขาบอกว่าเผยเนี่ยเขาโป๊ะเอง
ค่ะ อ่า เออ อืม เออ
โป๊ะยังไงพีชโป๊ะยังไงเดี๋ยวไปฟังจากสาวเก้าค่ะ
เอ้าเขาเปิดตัวไปแล้วไม่ใช่หรอ
เอาแล้วอุ้ยเรามาเปิดให้เขาเหรอ
โป๊ะแล้วหนึ่ง
เอ้าเขาไม่ได้เปิดตัวหรอ
ไม่รู้แต่ว่าตอนนั้นงานแต่งมันผ่านมาแล้วภาพมาแบบคนโฟกัสคู่เราว่าพี่กับเก้าอะไรยังไงเออ
เรื่องมันก็นานมาแล้วนะแก
ไม่เจอแกไง ก็เลยแบบ
เขาโสดหรอเช็คข่าวดีหรือยัง
ก็ณตอน นั้น
ตอนนั้นเช็คข่าวหรือยัง
ไม่รู้
แต่ตอนนี้คือมีข่าวแล้ว
เออ
ประมาณนั้นหนูไม่ได้หลุดโป๊เขาหลุดเองหรือเปล่า
แก
เขาหลุดเอง
แสดงว่าเรารู้เหรอเรารู้ไหม
เราก็ไม่รู้หรอก
คือเราก็รู้มาตลอดแหละว่า
ค่ะก็เป็นเพื่อนแก๊งเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย ก็ รู้มาบ้างอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแสดงว่าเขามีตั้งแต่วันนั้นหรอ
ไปถามเขาเอง
เออแล้วเราล่ะ
ไม่มีค่ะผีผลักมาให้หนูหน่อยค่ะ
เอาจริงๆเหรอ
จริง
เราโสดนานมากแล้วนะคะ
จะ2 ปีแล้วแก
ปกติเคยโสดนานขนาดนี้ไหม
จริงเหรอแก
จริง
ปกติเคยโสดนานขนาดนี้ไหม
ไม่มีไม่ได้คุยกับใครเลยค่ะไม่ได้คุยกับใครเลยก็ไม่รู้ว่าแต่เขาบอกว่ายังไม่มียังไม่ใช่ถ้ามีก็ยังไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย
เออ
<laughs>
ยังไม่กล้าเปลี่ยนเพราะว่าเปลี่ยนกี่คนเขาก็พูดเหมือนเดิม
อ๋อ
เราเช็คเลยนะว่าปีเนี้ยเรามีไหมแบบความรักที่จะเข้ามาโรแมนติกกุกกิ๊กเขาบอกว่าไม่เห็นเลย เราก็
เรา
เลยโอเค
ถามไหมว่า
หนูจะไม่มีไปยาวๆเลยไหมคะ
ก็ถามเขาว่าชีวิตหนูมีเนื้อคู่ไหมคะเขาก็บอกว่ารอก่อนมีแน่ๆแต่ว่านาน
นาน
แกก็เลยทำใจเรื่องนี้เลย
ก็เลยทำใจเลยก็เลยโฟกัสงาน
ต้องแบบฟังหมอดูสักนิดหนึ่งหมอดูบอกว่ารอก่อนมีแน่ๆแต่ใช้เวลาสักนิดหนึ่งก้าวบอกว่าช่วงนี้ก็ได้แต่ทำใจก่อนแล้วกัน
เออ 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 ต้องรู้สึกยังไงอ่ะถ้าเกิด
นะคะ โซนมา2 ปี
หมอดูทักแบบเนี้ยต้องรู้สึกยังไงอ่ะ
ก็บอกว่ายังไม่เจอยังไม่ใช่นะตอนนี้ก็แบบอย่าพึ่งก่อนใจเย็นๆก่อนเนาะเขาเปลี่ยนโฟกัสก่อนแล้วก็เรื่องของพีชเนี่ยเขาบอกว่าพีชมีแฟนแล้วพีชโป๊เองหรือเปล่าก้าวไม่ได้พูดอะไรนะคะโป๊เองหรือเปล่าพีชยังไงนะคะก็ต้องรอฟังแล้วกันแล้วก็รออัปเดตกันว่าหนุ่มพีชเนี่ยเอ๊ะจะยังไงกับเรื่องราวของหัวใจนะคะ
อืม เออ เออ นั่นน่ะสิ เออ ใช่ค่ะ